ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับรายการ Sunday ครัวบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีเมนูเด็ดมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีวัตถุดิบเป็นเจ้านี้ครับ กบนะครับ ซึ่งผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูผัดเผ็ดกบนะครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ นี่กระเทียม ใบมะกรูดครับ ข่าครับ ตะไคร้ครับ ใบกะเพราครับ แล้วก็จะมีเครื่องแกงสำเร็จรูปนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ ส่วนวัตถุดิบหลักของเรานะครับ ก็เป็นกบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาตำเครื่องแกงนะครับ ผมจะไม่ใช้แค่เครื่องแกงสำเร็จอย่างเดียวนะครับ เราส่วนหนึ่งเราจะตำเองด้วยนะครับ ลงมือตำกันเลยครับ ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ กระเทียมลงไปเลยครับ ข่านะครับ หั่นใส่ด้วยนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ จะได้ตำง่าย ตำพอหยาบพอนะครับ นะครับ พอได้แล้วนะครับ พอหยาบนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องแกงสำเร็จนะครับ ใส่ด้วยสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ตะไคร้นะครับ ซอยหั่นด้วยนะครับ นะครับ ตำอีกสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยดีครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่เอาละเอียดมากนะครับ ผมจะตำพอหยาบนะครับ เพื่อที่เวลาเรารับประทานเราจะได้ กลิ่นแล้วก็ได้เคี้ยวนะครับ เครื่องสมุนไพรพวกนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการผัดนะครับ เอาละครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ เทน้ำมันใส่ลงไปเลยครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะชอบใส่เจ้าเนยนะครับ หรือมาการีนนะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ พริกแกงที่เราตำนะครับ ใส่ให้ลงไปให้หมดเลยครับ เราไปผัดให้หอมครับ กลิ่นหอมมากเลยท่านผู้ชม นะครับ จากนั้นนะครับ นำกบของเรานะครับลงไปเลย ผัดให้แห้งเลยนะครับ จนกว่ากบจะสุก เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันทีหลัง นี่เดี๋ยวเราเพิ่มกลิ่นหอมด้วยข่าอีกทีหนึ่งนะครับ ใบกะเพรานะครับ เรียบร้อยครับ เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะปรุงเครื่องกันนะครับ ผงปรุงรสนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ น้ำปลานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ข่าที่เหลือนะครับ ใส่ลงไปเลย เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ใบมะกรูดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายเราก็จะใส่ ใบกะเพรานะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับท่านผู้ชม รับรองอร่อยแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูนะครับผัดเผ็ดกบนาครับ ครับก็อย่าลืมทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Sunday ครัวบ้านๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเมนูอื่นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ